นาไว้
เนี่ยมันไปมีเรื่องกับไอ้ลูกชายไอ้ชื่ออะไร
ลูก ใช่
ไอ้โกะไอ้กบ ไอ้กบให้เขียดลูกแก
เอ้ยโอ้ยไม่มีเคยมีเรื่องกันหรอกถูกกันอย่างนี้ แต่ว่าลูกชายไอ้เฮียจับไว้ไม่ให้ช่วยพอ ช่วยที่ทั้งคู่ ไอ้เฮียไม่ให้ไม่ช่วย
เออ
ไม่มีมันถูกกันอย่างนี้ไอ้ลูกชายนะแล้วมัน
เออ
ไปกวนบ่อยเลย กวนบ่อยมันก็เจ็บบ่อยเลย
ไปลำแกบ่อยแกทนไม่ไหว
โอ้ยทนได้นี่ป้องกันตัว พวกเขาเกิดที่มัดบ้าน
อืม
บ้านโคเขาว่าโอ้แกก็นิสัยดีเนาะ คนใจเย็นแต่ทำไมยังทำได้
เอาแกเป็นคนดีกันนักหนาแต่แกไปทำ
ไม่ทำได้เขาว่าจนมดนี่แล้วพอไอ้บงไอ้หมูเขาว่าใครก็มาว่ามั้ยไอ้บงไอ้วินนู่นนี่
อืม
พวกแกก็ใจดีขั้นเนาะทำไมแกทำได้วะ
เขา เอา
ความโมโหความเจ็บเดี๋ยววะมันตีนี่ก่อนครั้งแรก
นี่ อืม
ครั้งแรกตีนี่ก็ล้ม ลุกขึ้นก็ใส่ทั้งนี่ ข้างขวานี่ตะแคงลุกขึ้นได้ก็
อืม
จีแทงมันก็ตีซี่โครงนี่ราวเลย ว่าลมลงหงายหลังกับ
ลำ มันลำแก
มันก็ดังทับขาเลยแหล้วมันจะแทง
มันจะ
กับตะปัดบีนมันก็ขวมีทั้งหลังก็แทงมันแล้วอยู่ได้อะ
อ่า
เอ้ย เดี๋ยวก็ว่าแกแทงฉันไม่แทงที่เขานี่วะ
อืม
โอ้เราโมโหเดี๋ยวตอนนั้นป่วยมาจะหาหมอนะ2-3 วัน หมอหนักไป
อืม
นี่ขนาดอะไรใกล้นี่ก็มันจะตายย้อนนั่นไง ไปแจ้งผู้ใหญ่แล้วแบกขวนไม่ได้ ผู้ใหญ่เอาเลยเห็นตรงไหนเอาเลยวะ
อืม
ก็เรียกผู้ใหญ่ให้ถ่ายได้พอดีแม่มันเขาขางเปี้ย
อ่าใช่ แม่ก็เขาข้างนี้
เขาขางแล้วผม
แสดงว่าลูกนี่เลวคันเนาะ
ไปเตะฉันสลบ2 ทีฉันไปหาบ้านผู้ใหญ่ผู้ใหญ่มาช่วย
ไปเตะแกนะ
เตะแม่แล้ว
อ๋อ
เตะ2 ทีสลบ ผู้ใหญ่กับเรา
เขาว่าเมียก็เมียนี่มันลำตับแตกเลยนี่
ตีสมองเลย
ตีเมีย
จับถุง รีสอร์ทจับกระถุงก่อนบล็อกถุง เขาไปโกนหัว ปั๊บมันไม่แตกเลยฮะเขียวตื่อคือเขาจะ
อืม
ไอ้เอ็งถูกมือของเลือดงอเลย
อืม
เพราะว่า โอ้ยจะทำไง เพราะมันบุญ กรรมมัน
อืม
นี่ไปตั้งใจจะทำดอกมันเจ็บปวดเลย3 ทีเว้ย
อืม
ซี่โครงราวนี่นางต้องยอหน้าได้กันไหนเจ็บราว
อืม ทุกวันนี้นะ
นางยอหน้าไหนมันเจ็บเบียดเบียดซี่โครงของเรา ทางซ้ายหมอก็ถามหมดว่าไอ้ทนายก็ถามหมด ไอ้พวกผู้ภาษาว่า ครั้งแรกเขาทำอะไรมั่งวะ ครั้งแรกว่าตีถ่ายทอยผมขับวะ ถูกตรงไหนถูกข้างบนคอวะ ข้างสองตรงไหน หัวไหล่ข้างขวาวะข้าง สามอ่ะ ซี่โครงข้างซ้ายวะ ตอบถูกเลยบัด
อืม อืม
ก็ว่าอย่างนี้เลย
อืม
ตอบไปเมื่อแล้วมันย้อนกันแล้วมันยัง ไปไหน
ครับนะ